พออยู่ได้วุฒิเป็นพันนะว่าตอนนี้ 1,600 กว่า
รวมส่วนภาษาก็ 1,800 กว่า
นะครับวันนี้โรงเรียนได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจาก ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาประถมศึกษานะครับท่านผอ.วสันต์นาวเหลียวนะครับให้เกียรติกับโรงเรียนมาเป็นประธานเปิดงานใน การฉลอง 50 ปีโรงเรียนเพชรพิทยาคมนะครับและบัดนี้ได้เวลาสมควร เป็นมงคลตามกำหนดการแล้วนะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญ นะครับท่านผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมรับการกล่าวรายงานจากท่านผู้อำนวยการครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรพิทยาคม นางกัญญาคงเพชรวิเศษนะครับกล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ ท่านประธานครับขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต1ดิฉันนางกัญญาคงเพชรวิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรพิทยาคม ในนามของผู้บริหาร คณะครู และคณะกรรมการจัดงานฉลองครบรอบ 50 ปี โรงเรียนเพชรพิทยาคม รวมถึงศิษย์เก่า ขอกราบขอบพระคุณท่านที่ได้สละเวลา และให้เกียรติมาเป็นประธานในงานฉลองครบรอบ 50 ปี โรงเรียนเพชรพิทยาคม และงานชุมนุมศิษย์เก่าในโรงเรียนเพชรพิทยาคม ร่วมกับคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา และศิษย์เก่า ได้ร่วมกันจัดงานฉลองครบรอบ 50 ปี และชุมนุมศิษย์เก่าในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสำนึกและตระหนักในบุญคุณของคุณแม่สมคิดคงเพชรวิเศษ ผู้จัดการ ผู้รับใบอนุญาต ผู้ก่อตั้งโรงเรียนเพชรพิทยาคม บรรดาผู้บริหารและคณะครูที่ผ่านๆมา ที่ร่วมกันบุกเบิกและพัฒนาโรงเรียน จนเติบโตที่เราเห็นดังปัจจุบันนี้ เพื่อให้เราทุกคนระลึกถึงบรรยากาศ ความเป็นโรงเรียนตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน และให้เราทุกคนได้สร้างความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวส้มเหลือง ร่วมกับชุมชน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า และผู้มีเกียรติทุกท่าน เพื่อส่งเสริมการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยบนเวทีของนักเรียน เป็นการเฉลิมพระเกียรติวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้มีพระชนมายุครบ 84 พรรษา บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านประธานได้เปิดงานฉลองครบรอบ 50 ปี โรงเรียนเพชรพิทยาคม และชุมนุมศิษย์เก่าในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
50 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ ตามที่ท่านผู้ปกครองได้ให้ความไว้วางใจในการฝากบุตรหลานเข้าเรียนจึงเป็นการบ่งบอกว่าการบริหารการจัดการด้านการศึกษาของโรงเรียนแห่งนี้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับ โรงเรียนแห่งนี้เกิดขึ้นภายใต้ปรัชญาที่ว่าการศึกษาเด่นเน้นมารยาทรักษาความสะอาดเป็นนิจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ช่วยจรรโลงจิตใจให้ดีขึ้น มีความรู้อย่างเดียวไม่เพียงพอต้องมีคุณธรรมต้องซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบขยันหมั่นเพียรมีความรักความสามัคคีและต้องเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนรู้จักประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับเรา ผมขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จความมุ่งมั่นความตั้งใจความเสียสละของท่านอาจารย์สมคิดคงเพชรวิเศษคณะผู้บริหารคณะครูและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ช่วยกันทำให้องค์กรการศึกษาแห่งนี้ได้สร้างเยาวชนที่มีคุณภาพและเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไปต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานวันนี้และอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือการสนับสนุนจากท่านผู้มีเกียรติผู้ปกครองผู้มีน้ำใจร่วมทำกิจกรรมของโรงเรียนในการสนับสนุนโดยเสมอมาขอขอบคุณท่านอาจารย์สมคิดคงเพชรวิเศษท่านผู้อำนวยการผู้บริหารโรงเรียนเอกชนต่างๆที่มาร่วมงานและแขกท่านผู้มีเกียรติขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองท่านทุกท่านในที่นี้ให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงาน 50 ปีเพชรพิทยาคมรวมใจเทิดไท้องค์ราชันชุมนุมศิษย์เก่าเนื่องในวโรกาส 50 ปีณ บัดนี้
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่ง นี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน บันดาลให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ อยากขอฝากกายและใจไม่จากไปไหน รู้แล้วว่าใครทำให้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเช่นนี้ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้มากล้นบุญคุณทวี ระลึกในความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของพระองค์คือคนโชคดี แผ่นดินนี้ มากล้นบุญคุณทวี ระลึกในความภักดีแผ่นดินนี้คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้แผ่นดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลชาวสยามทุกคนร่มเย็น แผ่ ดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ ลืม